สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับในรายการข่าวนี้จะนำข่าวเกี่ยวกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในรัฐยะไข่และในรัฐชินนะครับมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ ซึ่งรัฐยะไข่กับรัฐชินนะครับจะมีพรมแดนที่ติดต่อกันนะครับ ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของเมียนมาติดกับอินเดียและบังคลาเทศนะครับ ทางกองทัพเมียนมานะครับได้ กำลังพ่ายแพ้ต่อกองทัพอารากันเอเอในรัฐยะไข่ ยกระดับการกดดันพลเรือนนะครับโดยไล่ผู้ลี้ภัยสงครามจากรัฐยะไข่หลายหมื่นคน ออกจากเขตอิราวดีพร้อมจับกุมและข่มขู่ชาวบ้านที่พยายามให้ความช่วยเหลือ ผู้ลี้ภัยเหล่านี้นะครับ ซึ่งสถานการณ์ผู้ลี้ภัยในเขตอิราวดีนะครับ ผู้ลี้ภัยที่หลบหนีมาจากการสู้รบในเขตกว่าในรัฐยะไข่หลายพันคนนะครับ ได้หลบหนีมาอาศัยอยู่ในเขตพัง เช่นเมืองซองตาสวยตองยัน เยกยีและในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ แต่ก็รัฐบาลทหารพม่าได้ออกคำสั่งให้พวกเขาออกจากพื้นที่ภายในวันที่ ยี่สิบห้า และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ในขณะเดียวกันนะครับ ยังจับกุมผู้ลี้ภัยและจำกัดสิทธิการทำมาหากินของชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วย ผลกระทบและเสียงจากประชาชน ผู้ลี้ภัยที่ไร้ที่พึ่งประสบปัญหาขาดแคลนอาหารน้ำดื่มและที่พักอย่างรุนแรง ในขณะที่ชาวบ้านในซองตาเปิดเผยว่ารัฐบาลทหารพม่าข่มขู่พวกเขาไม่ให้ช่วยเหลือผู้ลี้ภัยโดยมีรายงานว่าผู้ลี้ภัยอย่างน้อย สิบหก คนในเมืองน้ำใสถูกจับกุมเมื่อในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาด้วย การสู้รบในรัฐยะไข่นะครับ กองทัพอารากันเอยังคงลุกคืบในพื้นที่เขตเมืองกว่าใกล้ชายแดนอิราวดีกดดันให้กองกำลังรัฐบาลทหารพม่าต้องถอยร่นในขณะที่รัฐบาลทหารตอบโต้ด้วยการโจมตีทรัพย์สินและที่อยู่อาศัยของพลเรือนนะครับ จากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับกำลังสร้างความเดือดร้อนอย่างหนักให้กับผู้ลี้ภัยและพลเรือนในพื้นที่ท่ามกลางการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นการกระทำของทหารพม่านะครับ ผู้ก่อการร้าย ซึ่งในรัฐยะไข่ก็เหลืออีกในไม่กี่เมืองเท่านั้นทางฝ่ายทหารอารากันจะสามารถยึดได้ทั้งหมดแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ในรัฐชินก็เหลือเพียงอีกสามเมืองเท่านั้นเพื่อปลดปล่อยรัฐชินให้พ้นจากเงื่อนมือของรัฐบาลทหารพม่านะครับ ปัจจุบันในรัฐชินนะครับเหลือเพียงเมืองฮาคาและเมืองตีเตงและเมืองฐานตลาดนะครับที่ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลทหาร ในขณะที่เมืองพารามนะครับอยู่ในระหว่างการโจมตีฐานที่มั่นของกองพันที่สองหกแปดโดยกลุ่มพันธมิตรแห่งชาติพี่น้อง ชาวชินหรือ ซี ดี เอฟ และพันธมิตรอื่นๆนะครับ พลตรีสไลทันซุนเพนะครับผู้นำทางทหารของ ซี ดี เอฟ กล่าวในงานแถลงข่าวว่า ทางตอนใต้ของรัฐชินได้ปลดจากรัฐบาลทหารพม่าแล้วและประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรัฐชินได้รับปลดปล่อยเหลือเพียงเมืองตีเตงฐานตลาดและฮาคาเท่านั้นพารามเองก็เหลือแค่ฐานที่มั่นของทหารพม่ากองพันสองหกแปดเพียงแห่งเดียวในพื้นที่อื่นๆของรัฐชินได้รับการปลดปล่อยทั้งหมดแล้วนะครับเขายังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่ากองกำลัง ซี ดี เอฟ นะครับได้เข้าควบคุมเมืองต่างๆทางตอนใต้ของรัฐชินเช่น เมืองคินตวยมาตูปีมินตัดและกันปาเลตเรียบร้อยนะครับรวมถึงการต่อสู้ที่รุนแรงในเมืองพารามเพื่อเข้าควบคุมฐานที่มั่นที่เหลือของรัฐบาลทหารพม่าโดยในการต่อสู้เพื่อปลดปล่อยมินตัดกองทัพ ซี ดี เอฟ ยังสามารถจับกุมผู้บัญชาการระดับสูงของกองพันที่สองเจ็ดสี่รวมถึงกำลังพลจำนวนมากได้สำเร็จนะครับ กองกำลังพันธมิตรต่างๆนะครับได้ร่วมสนับสนุนการต่อสู้ในพื้นที่ทางตอนใต้ของรัฐชินและ ซี ดี เอฟ ยืนยันว่าหากรัฐชินนะครับได้รับการปลดปล่อยทั้งหมดกลุ่มจะยังคงร่วมมือกัน กับพันธมิตรที่เกี่ยวข้องเพื่อต่อสู้กับรัฐบาลทหารพม่าเพื่อปลดปล่อยทุกพื้นที่ในประเทศจากระบอบเผด็จการทหารพม่าต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวนะครับที่เกิดขึ้นในรัฐชินนะครับทางรัฐชินก็สามารถยึดได้หลายพื้นที่หลายเมืองแล้วนะครับ เรามาดูข่าวต่อมานะครับกองกำลังทหารอารากัน เอ เอ นะครับจะ ลงโทษผู้บัญชาการกองทัพพม่าที่จับกุมตัวได้สามนายฐานก่ออาชญากรรมสงครามต่อประชาชนนะครับกองทัพอารากันเอประกาศว่าจะดำเนินการสอบสวนและลงโทษผู้บัญชาการกองทัพพม่า ระดับพันเอกสามนายนะครับที่ถูกจับกุมตัวไว้ฐานก่ออาชญากรรมสงครามต่อประชาชนโดยนายขายตุกขะโฆษกของ เอ เอ เปิดเผยว่า เอ กำลังดำเนินการสืบสวนข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมเหล่านี้และจะลงโทษผู้กระทำผิดตามความเหมาะสมนะครับ กองทัพอารากันเอระบุว่าในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมานั้นสามารถจับกุมตัวพันเอกตองทุนรองผู้บัญชาการเขตตะวันตกและพันเอกจอจอดานผู้บัญชาการเขตตะวันตก ได้สำเร็จนะครับและในวันที่ แปด ธันวาคมเวลาตอนบ่ายได้จับกุมพันเอกตุเหลงทุนผู้บังคับบัญชาหน่วยที่ สิบห้า ได้เพิ่มเติมนะครับผู้ต้องหาทั้งสามนายนี้มีข้อกล่าวหาว่าการทำการอันเป็นอาชญากรรมสงครามต่อประชาชนและกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวน ข้อหาดังกล่าวนะครับ นายไข่นกข้ากล่าวว่าผู้บัญชาการกองพันเผด็จการทหารพม่าที่ถูกจับกุมไว้จะได้รับการสอบสวนอย่างละเอียดเกี่ยวกับอาชญากรรมสงครามที่พวกเขาได้กระทำต่อประชาชนหากพบว่ามีความผิดจริงเราจะลงโทษพวกเขาให้เหมาะสมตามความร้ายแรงของอาชญากรรมที่พวกเขาก่อไว้ตามสมควรนะครับ จากการสืบสวนพบว่าพันเอกตุเหลงทูลนะครับซึ่งเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการเขตกลางมันทะเลนะครับได้ก่ออาชญากรรมสงคราม มากมายนะครับรวมถึงการสั่งยิงประชาชนจับกุมและทรมานนักกิจกรรมทางการเมืองและการกระทำความรุนแรงทางเพศต่อผู้ประท้วงผู้หญิงรวมถึงสังหารผู้นำทางศาสนาเช่นพระสงฆ์ชื่อดังจากที่เขาได้รับการปล่อยตัวออกจากคุกนะครับ พันเอกตุเลียงทุนนะครับเคยจบจากโรงเรียนนายร้อย โอ ที เอส รุ่นที่ ยี่สิบสอง และมีครอบครัวประกอบด้วยภรรยาและลูกสองคนนะครับเขายังเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองพันในรัฐฉานตะวันออกเขตเมืองขากและหลังจากการรัฐประหารในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการ เขตกลางมันทะเลนะครับโดยมีบทบาทสำคัญในการปราบปรามผู้ชุมนุมในมันทะเลอย่างรุนแรงนะครับ พันเอกตองทุนและพันเอกจอจอตานก็ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมในอาชญากรรมสงครามเช่นการสั่งทิ้งระเบิดทางอากาศและสังหารประชาชนในพื้นที่รัฐยะไข่รวมถึงการสั่งเผาบ้านเรือนและสร้างความแตกแยกระหว่างชาวมุสลิมและชาวยะไข่ ทางเอยืนยันว่าจะดำเนินการสอบสวนและลงโทษผู้กระทำผิดทั้งหมดเพื่อความยุติธรรมแก่ประชาชนนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวนะครับหลังจากทางเอสามารถจับกุมได้ ผู้บังคับบัญชาของทหารพม่า ในพื้นที่ภาคตะวันตกนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับสวัสดีครับ